สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู ต้นผักสลัดที่มันใบบางๆ แล้วก็ต้นอ่อนๆ มันแลดูไม่แข็งแรง มันเป็นเพราะอะไร สำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูคลิปผมนะผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ ซึ่ง ผมไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ย ผมเติมปุ๋ยครั้งเดียวแล้วก็เก็บผักขายเลย แล้วก็ ใช้น้ำธรรมชาติในการปลูกครับ ส่วนลูกสวนนี่ก็ใช้น้ำประปา น้ำบาดาลก็แล้วแต่ครับ ใครมีน้ำอะไรก็ใช้แบบนั้นในการปลูก วันนี้จะพามาดูครับว่า ต้นที่มัน ดูเหมือนจะโตแต่ไม่โตใบมันบางๆอ่อนๆ มันเป็นเพราะอะไรมาดูกันครับ มาดูตรงนี้เลยครับ วันนี้ใกล้อยู่หน้าบ้าน ทีนี้เนี่ยปัญหาผักสลัดใบบางๆอ่อนๆเนี่ย มันเกิดขึ้นจาก2สาเหตุนะครับ หลักๆเลยนะ อย่างแรกเลยคือปุ๋ยไม่พอ ปุ๋ยไม่พอช่วงนี้เราอาจจะเติมปกติแหละครับ แต่ว่าพอฝนตกเราจะมีการตักน้ำออกเนาะทีนี้ปุ๋ยจะเจือจาง ถ้าไม่วัดค่าน้ำเหมือนผมทำยังไง ก็คือถ้าผมเอาน้ำออก3ครั้งเนี่ย ผมก็จะเติมปุ๋ยกล่องละอย่างละ30 ซีซีในส่วนของกล่องปลาแซลมอน ในส่วนของ กล่องกุ้งก็จะเติมกล่องละอย่างละ20 ซีซีแค่นั้นครับ อันนี้กรณีที่ผักอายุไม่เกิน30วันนะครับ ผมจะเติมปุ๋ยถ้าอายุ30วันขึ้นผมไม่เติม ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าปุ๋ยน้อยสังเกตได้จากอะไรดูใบล่างครับ เดี๋ยวนะแง้มให้ดู ถ้าใบล่างเหลืองๆเนี่ย นั่นคือปุ๋ยน้อย แล้วก็ต้นก็จะอ่อนๆใบก็จะเหมือนแบบไม่แข็งแรงนะครับ นั่นคือลักษณะของปุ๋ยน้อยและต้นก็จะ เหมือนจะแคระแกรนด้วย แต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้นไม่แข็งแรงเหมือนกัน แต่ใบเขียว แต่เขียวไม่มาก เขียวไม่มากเหมือนกัน แต่ใบล่างไม่เหลือง ตรงนี้ไม่ยากครับ แสงครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยอย่างบ้านผมเนี่ยดูข้างบน เนี่ยฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอด ซึ่งแสงมันไม่พอครับ ดังนั้นช่วงแสงไม่พอเนี่ยผักมันก็จะอ่อนๆเหมือนกัน และที่สำคัญครับ ถ้าแสงไม่พอที่สังเกตได้คือนี่ต้นเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นลำต้นไหมครับ นี่มันยืด มันก็จะมียืดบ้าง แค่นี้ฮะ สาเหตุที่ทำให้ผักมันแลดูเหมือนจะโตแต่มันไม่โตในช่วงนี้ก็คือ อาจจะปุ๋ยน้อยหรือเติมปุ๋ยปกติ แต่ว่าเราตักน้ำออก ซึ่งมันก็มีปุ๋ยไปด้วย แต่อย่างผมเนี่ยถ้าจะเติมอย่างที่ผมบอกกันแหละครับ อายุน้อยกว่า30วันถึงจะเติม และจะเติมก็ต่อเมื่อตักน้ำออกเกิน3ครั้ง ครั้งละกี่ลิตรก็ครั้งหนึ่งก็หลายอยู่ครับ ประมาณ10บวกๆเลยครับ อาจจะ10บวกลบแค่นี้ฮะต่อ1ครั้งนะครับจำนวนลิตร เพราะว่าเวลาผมตัก ผมจะตะแคงอย่างนี้เลยเนี่ยผมจะยกฝาลังแบบนี้ ไม่ยกฝายกลังแบบนี้เลยฮะ และน้ำเขาก็จะไหลออก นี่น้ำไหลออกแบบนี้ ผมใช้วิธีนี้ครับในการตักน้ำออก มันก็อยู่ระดับที่เราต้องการอย่างผมต้องการแค่นี้ก็อยู่แค่นี้แบบนี้ครับ แค่นั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือแสง แค่นั้นนะครับ แสงเราควบคุมไม่ได้ แต่เรามีตัวช่วยได้ครับ ก็คือเปิดไฟช่วย เปิดไฟธรรมดานี่แหละครับ เปิดไฟไม่ได้ค่ะแมลง ดูบ้านผม ทุ่งนาแมลงเยอะกว่าครับ เลือกช่วงเวลาในการเปิดไฟครับ แมลงมันจะมาแค่แบบตอนหัวค่ำแค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นประมาณ3 ทุ่มเนี่ยหรือ2 ทุ่มกว่าเนี่ยก็ไม่ค่อยมีแมลงนะครับ แค่นั้นตอนก็เปิดช่วยได้ครับ วันละชั่วโมงนึงถึงชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงก็ว่ากันไป เปิดช่วยได้ครับในส่วนตรงนั้น ช่วยในเรื่องของผักไม่ยืด แล้วก็เหมือนการช่วยให้มันมีแสงมากกว่าเดิม ก็ผักก็จะแข็งแรงขึ้นช่วยได้นิดหน่อยครับ ก็ดีกว่าไม่เปิด แค่นั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดูว่าผักที่มันดูเหมือนไม่แข็งแรงเนี่ย สาเหตุหลักๆที่ผมเจอก็2อย่างแค่นี้แหละครับในช่วงฤดูฝนแบบนี้ สำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ